นะครับหางเตาหนึ่งสะก่อนนะครับเพราะเป็นพิธีนะครับเพราะสังเขปนะครับระลึกถึงคุณบิดามารดากับคุณครูบาอาจารย์นะครับผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้หนุ่มหมอลำเลิศฤทธิ์เชื้อทองในมือนี้ครับ ขอบคุณซอด้วยนะฮะ ซอสาวสวยนะครับ เพลงใดนี่ ยังไต่ได้ดิบ่เป็นเหงือ <laughs> เอ้ยมาเอาเงินเอ้ย มาเอาทิปซะก่อน <laughs> ขอบคุณซอดาวด้วยนะ ผู้บริหารของเย็นเซา เอาลูกพี่เอา โอนหัวข่อยตั้งแต่อยู่หลังห่านแล้วเด้ เอานี่แหละครับพี่น้องนะครับเพิ่นว่ายกแรกแหกบานครับก่อนสิไปหนามาหลังนะครับก่อนสิไปหนังมาหนานะครับเพิ่นว่าหมอลำซิ่งเกิดมาจากหมอลำกรนะครับเพิ่นว่าหมอลำกรนี่เกิดมาก่อนหมอลำซิ่งเพราะฉะนั้นแล้วเฮ็ดน้ำหีดกินน้ำคลองซักก่อนนะครับหนุ่มหมอลำเลิศฤทธิ์เชื้อทองครับลูกศิษย์ลูกหานะครับของอาจารย์ยุพพรแสงเพชรอาจารย์วิเชียรเชื้อทองนะครับเมื่อนี้สิมีคู่ขอระลึก ถึงคุณบิดามารดากับคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ นะครับ โอละนอ แล้วละว่าสาธุ สาธุ สาธุบุตรรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตตานัง ยังแก้วสามประการอันตรายอย่าได้มีมาผ่านมารเอ้ยมารอย่าได้มีมาผจญ ละขอให้คุณทั้งสามคือบุตรทั้งธรรมังและสังฆัง จงมาปกมาบังจงมากังดอกมาเลื่อม หมอลำ ไว้ โอ้ยละนอ นวลนวลเอ๋ย ไปอาจารย์เฮา เอาช่วงนี้ลูกโยนลูกยอดครับลูกฟอนใส่ลำก่อนประยุกต์น้ำกันสะก่อนในช่วงแรกนะครับก่อนสีเจ้าก่อนสียาวนะครับพิเศษด้านหน้าเวทีครับหลายๆผลงานเพลงหลายๆผลนั้นก่อนเดี๋ยวทยอยจัดให้เด้อ เฮ้ยเฮ้ย จนนี้เรียนเชิญคนที่มีดนตรีในหัวใจนะครับลูกโยลูกยอดลูกฟอนใส่ลำก่อนประยุกต์น้ำกันในช่วงแรกซะก่อนไป เจ้าคุณลำแพนเจ้า หลายฝ่าลาปีพ่ได้พ่อกันเป็นเวลาโดนเติบ <laughs> เฮ้ย ละแม่นว่าโนนายแม่นว่าโนนายกษาทุเดละเขาก็ย่อมือน้อมมือน้อมแล้วคนคู่ตุกเราคุณพระพุทธเจ้าให้มาขังสอยงำคุณพระสงฆ์กระจังว่าโนทำพร้อมทำพร้อมธรณีพุทธากาภพพิปาดปังให้มาขังสอยสู่คุณละคู่ทานอาจารย์ผู้สอนสั่งมือในวังตู้แย่งแข่งขึ้นลื่นเขาออกปากบ่ไหวมีผู้เก่งขำแม่นสิถามหรือตากยาได้มีเปือปังอีกอย่างหนึ่งหวังสิตาทัวสู่หัวสู้กับผู้สอนสั่งค่ายนี้ยกขึ้นตั้งอย่าหันหน้าตานี้เกิดชาตินี้ชีวิตกับความฝันความสัมพันธ์กับเงินตราละแม่นพวมพ่อสู่ผู้ไอ้โคยาสินีไก่ข้างทั้งวิชาอาคมให้มันล่มเป็นลาวเป็นลาวมาจากผู้จอกนาวจอกนาวหัวใส่แข่งอวีนะบัดนี้เสียมอ่านคุณคู่นะบัดนี้เสียมอ่านคุณคู่กษาตุรือคู่ลวกให้นังเขา นั่งเข้าคู่เข้าไว้ดังหัวกำไฟขวยถือเต่าดาบกากำไฟหน้าถือเมฆลาวาวกำไฟตายถือขวยกงแก้วผู้ขาล้ำเลวขึ้นสู่คันค่ายทางขวาซ้ายเต็นมือฟอนแอนช่างขวาซ้ายเต็นมือฟอนแอนฟังเพียงแค้นเป่าจันในบรรพายขึ้นลงอบัวอยู่ส่งละเห็นละบ่พวมาพวกอยู่ส่งละเห็นละบ่พวมาเทวดาอากาศจะได้มาเร็วมาเป็นแถวกระจังว่ามาเป็นจุ่มเหลียวเบิ่งมานำกันละอ้อจุ่มสุมใหญ่ดันคุณบ่มาเดือเทพทอนไทยตอนไทยละแล่นเล่นขวงปังอยากที่สร้างก็สิแต่งเตรียมรับกับสุราของกินอยู่สถานแนวยำมีทั้งสวยกระจังว่าหนอทั้งผ้าทั้งผ้าละแพรวาผ้าผ่อนหน้าสะอ่อนแท้ๆมาแม่อยู่ยังยับยับย่วยละพวมวยลงมายับยับย่วยละพวมวยลงมาทงสีงาสีเขียวเที่ยวปานี้จนละพลอยตีลาให้เชิญพระองค์ลงเด่นมาถึงแดนควบคุมละแลนเล่นห่วงปังมือนี่ละมือในผู้ข้าบางข้าบางหัวกิดีที่พุ่นอีกอย่างหนึ่งมาบันโดนหัวใจ หัวใจเลือนไหลคือน้ำตามผมลำกระจังว่าน้อมานี่มานี่ละสิบที่มวนไว้ก่อนพนมก่อนไว้ท้ายสิลำล่อแข่งขันนะว่าตอนนั้นสิน้อมแนมแนมน้ำว่าตอนนั้นสิน้อมแนมแนมน้ำแนมน้ำของกระจังว่าแนมน้ำสู่ดูอีนางน้องตัวแนมน้ำแนมน้ำสาวหมอลำบ่จองมองได้ก็สั่งตามยำนั่นละยามสุภาเลิกลำเลิกลำบ่เบยเบิกลาสีสาวบุรีความคิดละคิดต้องลงใบเครื่องใส่ป่าตาวันคอยวันคอยก็จังศิลาบ่แม่ถึงเท่าแก่พี่น้องมนละพร้อมพำกันพำกันมนละพร้อมพำกันนี้ ไป อาจารย์ขอคืนอีกหนึ่งคีย์ได้ไหมฮะ ขอคืนอีกคีย์หนึ่งเด้อ เฮ้ย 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 เอาฝากต้อนพี่น้องลำกลอนประยุกต์นำกันม่วนๆ อีกสักก่อนหนึ่งสักก่อนนะครับ ก่อนสิเจ้าก่อนสิเหย้า ถือว่าเป็นช่วงอุ่นเครื่องนะครับ <laughs> ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป ฟ้อนม่วนๆ นำกันช่วงนี้ครับ ขอบคุณ ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทีมงานมักม่วน ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ผลงานเพลง ผลงานกลอนลำที่สั่งจองกันขึ้นมานะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย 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 เอาช่วงนี้ฟ้อนนำกันม่วนๆ ครับ พิเศษด้านหน้าเวทีครับ พิเศษนะครับ ทีมงานน่ะมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ ทีมงานราศีสไลด์ อาจารย์เต้นใส่ลำกลอนประยุกต์แนวนี้บ่ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาช่วงนี้หาหม่องจอดหม่องลงอาจารย์ครับ หาหม่องจอดหม่องอวยได้ครับ เดี๋ยวได้ครับ ใส่หนี้ใส่สินพี่น้องเลยครับ ฟังลำม่วนๆ ซะก่อนในช่วงแรก เอาใจผู้มักม่วนมักซื่น เอาใจผู้มักฟังร้องฟังลำซะก่อน เอาช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศความม่วนความซื่นครับ บรรยากาศเสียงร้องเสียงลำลงสู่ลำเดินขอนแก่นครับ ฝากชื่อฝากเสียงกับพี่น้องนะครับ ชาวบ้านของเฮาในช่วงแรกซะก่อนครับ